ก่อนรับฟังคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สักริลัต
สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายทุกทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังรายการคุยกันวันละนิด นะคะ วันนี้ ตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ เสียง ก็ อันนี้พอสมควรนะคะ ก็ วันนี้นะคะมากับในเรื่องของสุขภาพจิต นะคะ มันมันจะไม่เชิงสุขภาพมาหรอกแต่ว่ามันจะคล้ายๆเกี่ยวกับสุขภาพจิตมากกว่า เกี่ยวกับเจ็ดวิธีปรับมุมมองเพื่อปลดล็อกตัวเอง นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยว เจอกันใน
สี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที
ช่วงต่อไปค่ะ
ไฮคิว พื้นที่ขนาดไฟล์หยุด
เจ็ด วิธีปรับมุมมองเพื่อปลดล็อกความรู้สึกผิดหวังในตัวเอง เพราะชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน คนเราจึงเจอกับเรื่องผิดหวังได้เสมอ ซึ่งจะสุขหรือจะทุกข์ ก็อยู่ที่ว่าเราจะปลดล็อกจากความรู้สึกแย่ๆได้เร็วแค่ไหน ยิ่งถ้าไปจมดิ่งกับมันมาก ชีวิตก็จะหลุดพ้นความรู้สึกนั้นยากเช่นกัน เราจึงควรเรียนรู้ที่จะปลดล็อกความรู้สึกผิดหวังของตัวเองด้วย เจ็ดมุมมองนี้ เพื่อที่จะได้เดินหน้าต่อได้ และไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่าข้างหน้าหนึ่ง ขอบคุณลบขอโทษตัวเองให้เป็น ไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรก็ตาม ตัวเราเองคือคนแรกที่ต้องเผชิญกับทุกผลลัพธ์ เจอทุกข์มาเราก็ทุกข์ เจอสุขมาเราก็สุขด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ขอบคุณลบขอโทษตัวเองให้เป็น ขอบคุณที่พาตัวเองมาถึงจุดที่มีความสุขได้ และขอโทษที่ทำให้ต้องมาเจอกับผิดหวัง จากนั้นก็ให้อภัยตัวเอง เพราะตราบใดที่ยังมีลมหายใจ ตราบใดที่ยังลืมตาขึ้นมาในเช้าวันใหม่ได้ แปลว่าเรายังมีโอกาสที่จะได้แก้ไข และเริ่มต้นใหม่ได้เสมอสอง เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ก่อนอื่นต้องยอมรับความจริงของโลกให้ได้ก่อน ว่าเรื่องของต้นทุนชีวิตมันเป็นปัจจัยหนึ่งของความสำเร็จจริงๆ ไม่มีใครบนโลกนี้ที่เท่ากันจริงๆ แบบนั้นมันอุดมคติ เกินไปในเมื่อเราเริ่มต้นไม่เท่ากัน คนที่น้อยกว่าก็ต้องพยายาม และเหนื่อยมากกว่าเป็นธรรมดา เพื่อที่จะตามทันคนอื่นเขา ฉะนั้นเลิกเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น และไม่ต้องรู้สึกผิดหวังอะไรในตัวเอง พยายามในแบบของเราต่อไป สักวันต้องเจอความสำเร็จในแบบของเราเช่นกันสาม อย่ายอมแพ้ทั้งที่ยังไม่เสี่ยง บางคนไม่เริ่มต้นเพราะกลัวแพ้กลัวผิดหวัง เปล่าเลย คุณกลัวที่จะเสี่ยงต่างหาก การอยู่เฉยๆแล้วยอมแพ้บายไปตั้งแต่ยังไม่ลงสนาม มันแย่กว่าการลงไปแพ้ในเกมเสียอีก เพราะเท่ากับว่าตัวเราเองนี่แหละที่ตัดโอกาสชนะครึ่งหนึ่งของตัวเองไปจนหมด ซึ่งความจริงแล้วเรายังมีโอกาสอีกตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่เหลือบากว่าแรง ลองเสี่ยงเถอะ จะได้รู้ว่ารสชาติชีวิตมันเป็นอย่างไร ดีกว่าเสียใจที่ไม่ได้ทำสี่ เลิกยึดติดกับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ การจมอยู่กับสิ่งที่แก้ไขไม่ได้อีกแล้วเป็นเรื่องที่เสียเวลาชีวิต และเสียโอกาสดีๆที่สุด สิ่งที่ต้องทำคือ ยอมรับความจริงว่าโลกนี้ไม่มีใครไม่เคยผิดพลาด แก้ไข และเดินหน้าต่อ อะไรที่เราควบคุมไม่ได้ ปล่อยมันไปซะ สิ่งเดียวที่ต้องจัดการกับอดีต คือ อย่าให้เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า หาช่องโหว่ให้เจอแล้วจัดการปิดมันซะ และเตรียมตัวรับมือกับความผิดหวังไว้ด้วยในทุกครั้ง จะได้ไม่เจ็บมาก เพราะทำใจไว้บางส่วนแล้วห้า หาความสุขเล็กๆท่ามกลางความย่ำแย่ให้เจอ รู้ หรือไม่ว่ารอยยิ้มเล็กๆที่เรายิ้มให้ตัวเองเวลาเจอเรื่องแย่ๆมามีความหมายมากขนาดไหน เพราะมันสามารถปลอบประโลมใจได้ ถึงผลลัพธ์จะไม่ได้เปลี่ยน แต่ตัวเราเองนี่แหละที่จะรู้สึกดี รู้สึกสบายใจขึ้น พยายามปรับวิธีคิด และมองหาโอกาสที่ไม่ว่าจะน้อยนิดแค่ไหนก็ตามให้เจอ ถ้าใจเรายังดี แน่นอนว่าสถานการณ์รอบข้างจะค่อยๆผ่อนคลายตาม เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องแย่ๆที่เคยเกิดขึ้นอาจกลายเป็นแค่เรื่องตลกในวงเล่าก็ได้หก อย่าสนใจคำวิจารณ์แบบอคติ สัจธรรมของโลกคือคนรักเท่าผืนหนัง คนชังเท่าผืนเสื่อเราตามใจทุกคน และทำตามความคาดหวังของทุกคนไม่ได้ การเปิดใจยอมรับคำวิจารณ์เป็นสิ่งดี เพราะเป็นกุญแจให้เรานำไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองได้ ยกเว้นคำวิจารณ์ที่จ้องแต่จะโจมตี แบบที่ดูออกว่าไม่หวังดี มันไม่มีประโยชน์กับชีวิตเราเลย แถมยังบั่นทอนสุขภาพจิตอีก ฉะนั้น เป็นตัวของตัวเองดีที่สุด ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็พอแล้ว และอย่าให้ค่าคนแบบนั้น ต่อให้เราทำดีแค่ไหน คนมันจะเกลียดก็เกลียดอยู่ดีเจ็ด อย่ารีบตัดสินคนอื่น ไวเกินไปที่เราจะไปตัดสินคนอื่นจากการเห็นเขาเพียงด้านเดียว อย่าคาดหวังในตัวคนอื่นจนเราเป็นทุกข์เอง ถ้าไม่คาดหวัง ก็จะไม่ผิดหวัง และมันไม่มีประโยชน์ที่จะเสียเวลาตัวเองไปนั่งจับผิดคนอื่น เพราะคนเราเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ต่างกัน ถูกอบรมสั่งสอนมาคนละแบบ อะไรที่เขาทำแล้วไม่ถูกใจเรา นั่นเป็นปัญหาของเราที่ไม่พอใจเขาเอง ถ้าไม่ใช่เรื่องที่เดือดร้อนก็ปล่อยไปก็ได้ จัดการกับความรู้สึกตัวเองง่ายกว่าเปลี่ยนแปลงคนอื่น ขอขอบคุณ
ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะกับ เจ็ดวิธีปรับมุมมองเพื่อปลดล็อกตัวเอง นะคะ เราอย่าไปคิดแทนคนอื่นนะ ในเรื่องของการคิดแทนคนอื่นนะเรา อ่า ไม่จำเป็นต้องคิดแทนคนอื่นไปซะทุกเรื่อง นะคะ บางทีก็ ปล่อยวางบ้างนะคะ ในเรื่องของการที่จะแบบ อยู่ร่วมกันทางสังคม บางทีการดูถูกของคน มันอาจจะทำให้เราแบบว่าดูย่ำแย่ แต่เราจะต้องไม่ยอมแพ้นะคะ ไม่อ่อนแอ ถ้ายิ่งเราอ่อนแอ ยิ่งเรายอมแพ้ ถ้าก็จะยิ่งซ้ำเติมเรามากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้น ในด้านของการที่เรา จะ มองใคร ก่อนจะมองใครก็ต้องมองที่ตัวเราเองนะคะ ว่าเออ มีอะไรผิดพลาดต่างๆไหม อ่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีที่ผ่านมาเราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เพื่อนรุ่นน้องหรือรุ่นพี่อะพอหรือยัง นะคะต้องดูด้วยนะคะว่า เออการการเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ เพื่อนทางสังคมอะมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้เย็นอะไร รู้จัก มีความเมตตาให้ความเมตตากับผู้อื่นนะคะแล้วก็ ให้ความเมตตา กับสังคมรอบด้านด้วยนะคะวันนี้ ก็ อาจจะพูดน้อยมากก็ ก็ต้องอ่า เพราะปกติอาจจะไม่พูดเรื่องนี้นะแต่ไหนๆก็ พูดเรื่องนี้กันมาแล้วก็ อย่างที่บอกนะคะในเรื่องของ อ่าบางอย่างนะ อะไรที่แล้วแต่แล้วก็ควรจะแล้วกันไปนะคะ อะไรที่บอก แล้วไปแล้ว นะคะ ก็ไม่ควรจะเก็บมาคิด อันนี้ดิฉันไม่ได้เข้าข้างใคร และก็ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะคะ อะไรที่มันแล้วก็แล้ว ก็ไม่ควรที่จะไปถูกใจเจ็บเก็บมาคิด หรือเก็บมาพูดอีกนะคะ ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ ก็แค่อยากพูดเรื่องนี้ให้ได้ฟังกันแล้วก็ การที่จะอยู่ร่วมกันทางสังคมอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสังคม ภายนอกหรือสังคมออนไลน์ก็แล้วแต่โซเชียลยุคนี้สมัยนี้นะคะ มันก็ต้องมี เอ่อ บางอย่างที่ไม่เหมือนกันแตกต่างกัน นะคะ สิ่งใด ที่มันแล้วไปแล้ว ควรจะให้มันแล้วจบไม่ใช่เอามาพูดซ้ำนะคะ แล้วก็ข้อสำคัญคือ เอ่อ บางทีบางครั้งน่ะ การอยู่ร่วมกันนะคะ มันก็ต้องมี ตัวอย่างที่ดีนะคะมี มีภาพลักษณ์ที่ดีของสังคมตาบอดอย่างเราๆด้วย อย่าว่าแต่สังคมตาบอดอย่างเราๆเลยนะคะ สังคมตาดีก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ เอ่อเรารู้ รู้ค่ะว่าสังคมตาดีกับ สังคมตาบอดบางบางครั้งอาจจะไม่ลงรอยกัน นะคะ ก็ต้อง ก็ต้องพยายามที่จะอดทนเพื่อที่จะทำมาหากินของเรา เราก็อยู่ส่วนเรา เขาก็อยู่ส่วนเขานะคะ ก็ต้องเอ่อใจเขาใจเราอะนะคะ อย่าคิดว่า มีพวกท่านคนเดียว มีคนอื่น มีมีคนอื่นรอบด้าน มีคนอื่นที่เขาทำมาหากิน เขาจากบ้านมาบ้านนามาไกลบางคน จากบ้านนามาไกลเพื่อที่จะ มาเปิดหมวกร้องเพลงเพื่อหารายได้ บางคนนะคะ ก็ จากบ้านนามาไกลเพื่อที่จะ เอ่อ เอ่อทำงานหาเงินเลี้ยงชีพไม่ว่าจะเป็นทุกอาชีพเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งนวด แล้วก็ ร้องเพลง เปิดหมวก แล้วก็เล่นดนตรี ทุกสาขาอาชีพเท่าเทียมกันหมด นะคะ มีความเท่าเทียมกันขอให้ เราแบบอยู่ด้วยกัน ในสังคมไม่ว่าจะเป็นสังคมออนไลน์หรือสังคมภายนอกก็ตาม เราอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อะไรอะไรที่มันเลยไปแล้วสิ่งใดที่มันเลยไปแล้ว ก็ควรจะเลยกันไป นะคะ เพราะว่า ไม่ควรที่จะ นำมาทำให้มันเป็นประเด็น นะคะ สิ่งที่ เอ่อ ผิดนะคะ ก็ควรจะแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะ สิ่งที่ เอ่อสิ่งที่ คือทำดีอยู่แล้วก็ขอให้ทำดีต่อไปค่ะค่ะ สำหรับคนที่ทำดีอยู่แล้วนะคะ ส่วนใครที่ รู้สึกว่าตัวเอง เอ่อเคย ทำอะไรก็ เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ นะคะ แล้วก็ข้อสำคัญนะคะก็คือ ควรที่จะแบบ อย่าตัดสินใจ อย่าด่วนตัดสินคน นะคะ อย่าด่วนตัดสินคนที่แบบ เออ ประมาณว่า เอ๊ะ เออ คนนี้เป็นอย่างนั้น คนนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ก็ อย่าด่วนตัดสินคนที่เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในด้านไหนๆก็แล้วแต่ นะคะ ในเรื่องของการพูดการจานะคะ สิ่งไหนที่เราควรที่จะอารมณ์อร่วยให้ได้ก็อารมณ์อร่วยให้ไปนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็สังคมไทยเราก็จะมีความสุขตลอดกาลตลอดไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนในสัปดาห์นี้นะคะ แล้วก็ขอให้พระคุ้มครองนะคะขอให้บุญรักษาทุกๆท่านเลยนะคะ อย่างที่ดิฉันเคยย้ำไว้ว่าสิ่งที่ดิฉันพูดมาทั้งหมด ไม่ได้เข้าข้างใคร ไม่ได้เอ่ยชื่อใคร แต่แค่อยากพูดเป็นกลาง ก็คืออยากให้มีความเท่าเทียม มีน้ำใจซึ่งกันและกัน สิ่งใดที่แล้วไปแล้วก็ปล่อยให้ผ่านไป ไม่จำเป็นต้องเอามาพูด แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอามาคิดนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยจงคุ้มครองทุกๆท่านที่ฟังรายการนี้นะคะสำหรับวันนี้
สี่นาฬิกาสี่สิบสองนาที ไฮคิวพื้นที่ขนาดไฟล์เสียงหยุดปุ่ม
สวัสดีค่ะ